สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวตู้นี้กันครับ เป็นตู้ลำโพงชุดแบบตู้ใหญ่มาก ซึ่งผมได้มาในวันที่ 3 เดือน 3 ครับราคา มันถูกจัดรู้ว่าได้เท่าไหร่ ประมาณ 1,300 เองนะไม่เกิน 1,400 1,300 ผมตีไปตัวเลขกลมๆก็ 1,400 แล้วกันเพราะว่า มัน 1,300 กว่าๆจะเอา 1,300 หรือ 1,400 ก็ได้แล้วแต่พวกคุณแต่คือผมได้มา 1,300 กว่าๆเองตู้นี้จะเป็นตู้ดอก 12 นิ้วนะครับ แล้วก็ มันเป็นตู้ซับรถยนต์ครับแล้วก็ให้ดูด้านข้างมันมีแอมในตัวด้วยเห็นไหม มีแอมในตัวเป็นแอมที่ใช้กับรถยนต์น่ะก็เลยต้องใช้ไฟ 12 โวลต์เห็นไหมมันจะเขียนบอกอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้มันจะบอกว่าใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับนี่ ให้ดูว่ามันมีอะไรกันบ้างครับ ให้ดูกันก่อน คือแอมตัวนี้เขาน่าจะเรียกว่าแอม active อ่ะจำไม่ได้ มัน เอาไอ้ห่าเอ้ย จะมาลองซะหน่อยงอไอ้ห่าเอ้ยงานเข้าเดี๋ยวค่อยหาอุปกรณ์มาลอง พอดีสายมันแถมมาดันงอจะได้ แล้วผมจะไปสายที่ไหนลองวะเดี๋ยวค่อยหา ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า พอดีผมเอาไปลองฟังแล้วผมคงดันแล้วก็ชนนู่นชนนี่จนมันหักโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็แอมตัวนี้ครับมันจะให้ไฟใช้ไฟ 12 โวลต์แล้วก็ข้างล่างนี่เราสามารถต่อ Input เข้าได้ ก็คือข้างล่างมันจะมีจุดที่เขียนว่าเนี่ยมืดไปหน่อย High Low Input แต่มันจะเขียน High Low Input ทำไมวะตรงนี้ก็คือเป็น High Impedance น่ะเราเอาสัญญาณเสียงจากลำโพงเข้าได้เลยที่ตรงนี้ คือ High Input น่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็เราสามารถเอาแจ็คเนี่ยแหละ MP3 อ่ะมันเขียน MP3 แล้วก็คือเราเอา AUX เนี่ย เสียบเข้าไปได้เลยนี่ เป็นสัญญาณเสียงหรือว่าจะเอาเข้า Input ตรงนี้ก็ได้ครับนี่ เข้าได้ แล้ว แล้วก็ตรงนี้ ก็จะมี volume ให้ปรับด้วย volume ให้ปรับ เสียงดังเสียงเบา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น crossover crossover ก็คือเป็นทำหน้าที่ตัดเสียงครับ มันจะมีให้เลือกคำว่า full full ก็คือมันจะดังทุกความถี่ ตรงนี้ ดังทุกความถี่ ส่วนเบส ถ้าเราเลือกไปเบสก็จะเป็นซับวูเฟอร์ พอเลือกไปเป็นเบสเราสามารถปรับความถี่ได้ว่าเราจะเอาความถี่เบสความถี่ที่เท่าไหร่ ถ้าหมุนมาทางนี้เบสก็จะนุ่มๆ ดังเบาๆ ถ้ารุ่นไปสุด มันก็จะเป็นออกเบสแบบว่าเสียงกลางปนไปด้วยครับ ยังไงเดี๋ยวเรามาลองเสียงกัน โดย ไฟเลี้ยงที่ผมใช้ผมจะใช้แบตตัวนี้ก่อน วันนี้เราใช้แบต Leo ตัวนี้มาทดลองเสียงกันก่อนเนาะไม่จำเป็นจะต้องรุนแรงมากครับ ใช้แค่ตัวนี้ไปก่อน เพราะว่าเป็นการทดลองก่อน แต่ว่ามันก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะต่อแล้วนะ นี่ ต่อวิธีการต่อก็เอาขั้วลบเข้าขั้วลบขั้วบวกก็เข้าขั้วบวก แล้วมันจะมี REM รีโมทอีกขาหนึ่งเนี่ย รีโมทก็เอาจ้ำขั้วบวกไป ก็จ้ำขั้วบวกเพราะว่ามันคือเป็นรีโมทนะเป็นสายสัญญาณถ้าเราเอาไปต่อกับรถยนต์นะรถยนต์มันจะมีขารีโมทใช่ไหมล่ะ ขารีโมทเวลาเราเปิดเครื่องเล่นรถยนต์นะ หรือสตาร์ทรถนะ มันจะมีไฟมา trig เนี่ย พอมันเอาขั้วบวกต่อถึงกันอ่ะไฟมันก็จะติด โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงกัน ส่วนวิธีการลองเสียงของเราก็ไม่ได้ยากอะไรครับ เดี๋ยว ซูมก่อน นี่ผมจะใช้แอมจิ๋วของผม ซึ่งเป็นแอมตัวนี้ เป็นแอมตัวนี้ เพราะว่าถ้าเอาไว้ใช้งานจริงอะ ผมน่าจะใช้งานประมาณนี้ครับ นี่ ก็คือผมจะเอาแอม บลูทูธตัวนี้ เดี๋ยวผมปิดบลูทูธตัวนี้ก่อน ก็คือผมจะเอาแอมตัวเนี้ย มาเป็นเสียงกลางและเสียงแหลมไปเลยในตัว แล้วผมพอดีผม ต่อ line out ไว้แล้วไง เห็นไหม อันนี้ AUX in นะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็น line out ผมก็จะเอา line out ของตัวเนี้ยมาเข้ากับตัว subwoofer ตัวนี้ นึกออกยัง นึกออกยัง ว่าผมจะทำให้มันดังยังไง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมเอาไอ้นี่วางไว้ตรงนี้แล้วกัน พอดีสายมัน หักไปแล้ว ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่า ผมก็เอาอีกเส้นหนึ่งอะ พอดีมีเส้นสั้นอยู่ ก็เอาพุทตรงนี้ เอา โห แบตนี้หมดอีกลืมปิด โอ้ จะลำบากอะไรขนาดนี้ โอเคเดี๋ยว แบตตัวนี้หมดปะวะ เช็คก่อน พอดีเปิดทิ้งไว้ครับ แบตน่าจะหมด เดี๋ยวชาร์จแบตแป๊บหนึ่งแล้วกัน พอดีผมจะได้ลอง เครื่องเสียงตัวนี้ไปในตัว เดี๋ยวไง เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ช่วงเวลาที่รอผมชาร์จแบตตัวนั้นไปก่อนก็ เรามารีวิวตัวนี้กันคร่าวๆต่อแล้วกัน ไอตัวเนี้ย ผมว่าจะเอามาทำตู้บลูทูธนะ จริงๆนะ คอนเซ็ปต์ผมว่าจะเอามาเจาะครับ ผมซื้อมาเพราะว่าได้มา 1,300 ถือว่าราคาไม่แพงเลย 1,300 อ่ะ แล้วผมว่าจะเจาะมัน โดยจะ หาอยู่กำลังหาดอกลำโพงที่เป็นว่าดอกเสียงกลางกับเสียงแหลมอะเสียงแหลมนะพอจะหาได้แล้ว เดี๋ยว HK ใส่ เสียงแหลมอาจจะใส่สัก2ดอกเนี่ยอาจจะใส่เสียงแหลม HK ตรงนี้สัก2ดอก แต่ทีเนี้ยผมอยากได้เสียงกลางตัวเนี้ยสักดอกหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังหาดอกที่มันเป็นดอก3นิ้วอะ ดอก3นิ้วที่เป็นเสียงกลาง แต่ว่าเสียงกลางจะหาดอกที่ข้างหลังมันปิด ปกติแล้วลำโพงอะเดี๋ยวผมเอาให้ดู พอดี ตอนนี้ผมจะหาดอกเสียงกลางที่มันเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าตู้ไอว่าเนี่ย นี่สมมุติว่าอันนี้มันจะเป็นเสียง full range ใช่ไหม อธิบายก่อนเนี่ย full range คือมันจะมีช่องลมด้านหลังไง อันเนี้ยถ้าเราเอาเจาะมาใส่ช่องลมด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นจะต้องอุดพวกนี้ด้วยไง ผมก็เลยว่าจะหาดอกที่มันเป็นเสียงกลางที่ว่ามันจะอุดช่องพวกเนี้ย ช่องเนี้ยให้มันปิดหมดนะเหมือนเป็นเสียงแหลมอะ เอามาใส่แต่ว่าต้องหาดอกก่อนไม่รู้จะหาดอกได้หรือเปล่า เนี่ยอยากได้จะได้ดอกเสียงกลางใส่ตรงนี้สักดอกหนึ่ง แล้วก็แหลมด้านล่างอีกสัก2ดอกเนี่ย เพื่อว่าจะเอามาแปลงใส่แล้วแบตเตอรี่อ่ะตู้มันใหญ่อยู่แล้ว ผมว่าจะเอาแบตมอเตอร์ไซค์หรือแบตอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงยัดเข้าไปในตู้เลย แต่ทีนี้มันจะติดปัญหาเรื่องแอมครับผมมองว่าแอมพวกนี้ มันแดกแบต มันกินแบตมากเลยมันน่าจะเป็นพวก class AB อ่ะ เพราะว่าผมลองต่อแล้วผมอัดแรงๆอ่ะแถวนี้มันร้อนเลยนะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะรื้อให้ดูเลย ผมจะรื้อไอ้แอมตัวเนี้ย ตู้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะรื้อมัน รื้อดูว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็ดูขนาดตู้นะครับขนาดตู้ผมว่ามัน โอเคเลยแต่ช่วงที่รอเวลาชาร์จแบตของตัวนั้นก็เดี๋ยวจะวัดขนาดให้ดู อันนี้มีไม้บรรทัดนะครับก็วัดให้ดู ขนาดของความยาวของตู้ ด้านหน้าอยู่ที่48ครับ ตรงนี้อยู่ที่48เซนติเมตรถ้าใครจะไปใช้คุณก็ คิดว่าประมาณ50เซนไปเลยแล้วกันเนี่ย50ขนาดประมาณ50ส่วนความสูงจะอยู่ที่35กว่าๆครับประมาณ36ครับเนี่ย ความสูงอยู่ประมาณ36ส่วนด้านนี้มันจะเป็นทรงแบบคางหมูอะ สี่เหลี่ยมคางหมู ด้านบนจะอยู่ที่ประมาณ22ด้านบนนะส่วนด้านล่างสุด จะอยู่ที่ 33 ครับ นี่ส่วนด้านล่างตรงนี้นะ 33 ก็เผื่อใครจะซื้อไปก็คำนวณพื้นที่วางให้ดีแล้วกัน ว่ามันพอเหมาะพอเจาะไหม ส่วนแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์หลายๆคนชอบมาถามว่าใช้อะไรชาร์จ นี่ครับ อุปกรณ์ชาร์จ มันมี2แบบนะที่ผมมีอ่ะ นี่ตัวแรกอย่างนี้ถูกหน่อย100 กว่าบาท เพราะตัวนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตรถยนต์อ่ะไอ้แบตมอเตอร์ไซค์อะไรได้หมดเลย 12 โวลต์เนี่ย มันจะบอกอยู่ แต่ตัวนี้กระแสจะน้อยหน่อย เอาพุทแค่ 1,300 มิลลิแอมป์เองน้อยเนี่ย 12 โวลต์แบตเตอรี่ มันก็จะมีบอกเวลาชาร์จ ถ้าเราชาร์จกับแบต 5 แอมป์ลูกนี้ 5 แอมป์เราก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าจะเต็มเนี่ยครับ แต่ถ้า 10 แอมป์ก็จะใช้เวลา 10 ชั่วโมงกว่าจะเต็มเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นปากคีบ แล้วก็เอามาหนีบได้เลย เอามาหนีบชาร์จได้เลย อย่างนี้ หนีบชาร์จได้เลย นี่ เอาให้ถูกขั้วมัน แล้วก็ชาร์จ แต่ว่าเวลาชาร์จมันจะมีสัญญาณรบกวนนะ มันจะดังอืดเบาๆอยู่ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้รุ่นใหญ่หน่อย รุ่นใหญ่ตัวนี้มันจะมีจอบอกครับ ในการชาร์จ นี่ รุ่นใหญ่ตัวนี้จะมีการจอบอกแล้วก็จะบอกด้วยโวลต์อยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้อยู่ที่ 12.3 โวลต์ ก็ถือว่าจะหมดเลยนะเนี่ย เพราะมันอยู่ขีดล่างเลย 20% จะหมดแล้ว เพราะว่ามันเต็มจะอยู่ประมาณ 14 โวลต์ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้มาชาร์จด้วยดีกว่า โอเค เดี๋ยวผมชาร์จตัวนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาลองเสียงกันดีกว่า แป๊บหนึ่ง แต่คงไม่อัดมากนะครับ เพราะว่าดึกแล้วเดี๋ยวจะด่า โดนข้างบ้านด่าอีก เนอะ เดี๋ยวขอชาร์จแบตแป๊บหนึ่งแล้วกัน รอแป๊บ โอเคครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะพอทดลองได้บ้างแล้ว หลังจากที่ผมชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้มาแล้ว นี่ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้มาเป็น line out นะ นี่ เอาตัวนี้เปิดให้ฟังก่อน เราจะเปิดเบาๆพอนะครับ เสียงมันก็ พอใช้ได้อยู่แล้วแหละ เสียงมันจะไม่ได้รุนแรงมากนะครับ เพราะว่า ก็แค่หลังคาสะเทือนนะครับ ผมมีไอ้นู่นน่ะที่ผมลองน่ะ เห็นเครื่องดูดฝุ่นไกลๆเลยมั้ยนู่น เครื่องดูดฝุ่นไกลๆ ไอ้เครื่องดูดฝุ่นนั้นมันล็อกมันสั่นแก๊ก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 เลย นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ชาร์จแบตตัวนี้แล้ว นี่ ชาร์จไว้ เห็นไหม มันเต็มไวมากเลยนะ เพราะว่าตัวนี้มัน 5 แอมป์ ตัวนี้มัน 75 วัตต์ มันก็เลยชาร์จได้เร็วมากเลย แต่ผมต้องเอาออกนะ เวลา test อ่ะ ถ้าเราชาร์จไปด้วยฟังไปด้วย มันจะมีสัญญาณรบกวนเยอะมากเลย พวกที่ชาร์จเนี่ยมันไม่ค่อยดี โอเค เรามาลองเสียงกันเลยดีกว่า โดยลองเปิดตัวนี้ก่อน
ไม่อาจกั้นใจ
นี่ ตอนนี้ผมใช้ไมค์อัดด้วยนะ
ยัง
ไม่ได้ใช้ไมค์โทรศัพท์นะ
มอง ส่งน้องลับตาเข้าไป
เปิดเพลงขวัญใจคนขายแรงอยู่
สองเราต่าง เป็นแรงใจ
โอเคแล้วก็เอา
ความหวังแม้ไกลสู้
line out จากตัวนี้ นี่เสียบ
ทน
line out ตัวนี้แล้วก็เอามาเข้า AUX ตัวนี้
ของคนก่อสร้างจับมือน้องเดินเคียงข้าง
มาละ ตอนนี้ถ้าคุณ เดี๋ยวผมเอาไมค์ไปใกล้ๆแล้วกัน ไมค์มันจะ ไม่ไกลเท่าไหร่ โอเค
บางครั้งเหน็ดเหนื่อย
ลองฟังเสียงกันแล้วกันครับ
ขอหน้ามนทนให้แรง
อันนี้เดี๋ยวผมจะเบาตัวนี้ เนี่ยมันจะมีเบสดังอย่างเดียวนะ ได้ยินไหม เนี่ย อันนี้เบสอย่างเดียวนะ ตอนนี้อัดเบสอย่างเดียว รู้ไหมว่าบ้านผมมันสั่นเลยนะกึกกึกกึกเลยนะเนี่ยขนาดไปเบาๆนะ ถ้าคุณมาฟังบ้านผมนะจะได้ยินเสียงแบบว่าอุปกรณ์ที่อยู่ที่บ้านผมมันสั่งแกะแกะแกะเนี่ย อันนี้เฉพาะเบสนะ ถ้าเราอยากจะได้เสียงแหลมนี่ก็ใช้ตัวนี้ช่วยไง เนี่ยเห็นไหม ง่ายๆพกไปแค่นี้ก็ฟังนอกบ้านได้แล้ว เป็นไง เบสหนักไหมล่ะ อันนี้ผมปิดเบสหมด อันนี้ผมปิดตู้นี้แล้วนะ นี่คือดังเฉพาะตู้นี้นะ
มีน้องเคียงกายพี่ใจเกินร้อย
เอาเบสไหม
อดทนวันนี้อีกหน่อย รอคอยปลายทางที่ฝัน หัวใจคนจน
เป็นไง
ขอคนปลอบใจซึ่งกัน เท่านี้พี่พร้อมฝ่าฟันเพื่อขวัญใจ
เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม
คนขายแรง
โอเค เดี๋ยวเราจะลองเพลงอีกสักเพลงหนึ่ง พวกเทสเบสเบาๆให้ฟังกันสักหน่อยแล้วกัน ไม่อยากเปิดนานนะครับ เพราะว่า ข้างบ้านจะโวยวายเอา เพราะว่าตอนนี้ก็5 ทุ่มอีกแล้ว ผมไม่ชอบอัดคลิปอะไรดึกดื่นตลอดเลย นี่ครับ เพลงเพราะๆมันชอบมีฟังให้ดึกๆ เอาเพลงนี้แล้วกัน ให้ฟังเสียงมันจะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวฟังนะ อันนี้ตู้เขียวตู้เดียวนะตู้นี้ตัวเดียว เร่งแหลม เพิ่มเบสหน่อย อันนี้คือตู้เขียวนะ อัดเบสตู้ใหญ่หน่อย เป็นไง เสียงใช้ได้ไหมล่ะ แค่นี้ผมบอกให้ ข้างบ้านด่าข้างบ้านโวยวายเลยแหละลั่นจัด เป็นไงไม่ต้องอัดมากครับเบาๆฟังเพราะๆพอ โอเคแล้วครับ ไม่อยากมากครับเดี๋ยวข้างบ้านจะด่าทีนี้ ที่ผมบอกว่ามันจะมีปรับว่า full range อีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะลองปรับ full range ให้ดูนะ ถ้า full range มันจะดังประมาณนี้ครับนี่ผมจะเปลี่ยน full range นะอันนี้เป็น full range นะมันจะดังเงี้ย เห็นไหม มันจะมีเสียงกลางมาช่วยครับ อันนี้คือเปิดแค่ตู้นี้ตู้เดียวนะตู้ดำ เนี่ย คือมันจะได้เบสกับกลางเข้ามาช่วยด้วย ถ้าเราอยากได้แหลมเราก็เพิ่มนี้ เป็นไง ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวข้างบ้านจะด่า โอเคนะ โอเคครับ คลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้แหละครับเนาะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวรอคลิปต่อไปครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมว่าจะงัดแงะให้คุณดูแล้วกัน คลิปต่อไปนะเดี๋ยวจะแงะให้ดูตู้นี้เลยว่ามีอะไรกันบ้าง รอชมกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ